หยุด ไป หยุด ไป
อ่ะลองดิ
โอ้อากาศเทพนุบัญจา
ไอ้ออสกูหยุดเมื่อไหร่
พอแล้ว
Check the mic and make sure it sound right, boy.
มาจะทำ ลายของใครลามคาหรือเปล่าหรือว่า ได้เหลือขีดกว่าเลย ปากเด
เนี่ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
เนี่ยได้กับเมียคุณกับเมียคุณ ชอบนะแดงแดงมาเนี่ย จะเล่นโทรศัพท์หรือยังไง
แจ้งมาแล้ว
เออ
วันนี้พี่แจงไปนอนที่บ้านด้วยได้ไหม
เฮ้ย
ได้
จะนอนกอดพี่แจงคนเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
แจงไม่ได้
ได้
ว่าทางก็
เนาะแม่นี่มี
อย่าอย่า ยิ้มเลย
ฮะ นิ่มเหรอ นิ่มเลย แล้วสีจากอ้วนเบิร์นอะไรบ้างจะดูแลแต่กับข้าวดูแลเรื่องกลิ่นเกินอะไรด้วย แล้วตอนนี้ข่าวบ้านการเมืองเนี่ยตอนนี้โควิดกำลังระบาดคิดว่า ช่วงโควิดเนี่ย ในปีเนี้ย นะในปีเนี้ยเอ่อวัดว่าจากพา จะมาจะทำลายของใครลามคาหรือเปล่า ไม่เลยเหรอเพราะว่าเพราะว่าอะไร
ได้
คำว่าเนยครับทอนจะพาและใครเนาะจะจะป้าจ้าจ้าไงเนี่ยคิดว่าไง ว่าโอเคไหม
โอเค
โอเคอย่างนั้นโอเคนะแล้วถ้าออสถ้าสมมุติว่าออสอะช่วงโควิดเนี่ยออสไปธรรมไกรพระพาที่กี่พระตะคืมพระขาธรรมกายโก คือขี้มอะไรเงี้ยคิดว่าจะจะไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไปนะ
กลัวติดไง
กลัวติดใช่ไหมอ่ากลัวติดแล้วถ้าสมมติว่าอยู่ๆอยู่ๆเดินไปเนี่ยใส่แมสอยู่นะเพื่อนก็คือว่าก็กอกกอยกุ้งกุ้งกิ้งว่าอะไรเงี้ยจะทำไง
อืม
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมอืม กูก็ไม่รู้พูดอะไร
ปากดีแต่
เอาป่านนี้ไม่ใช่ก็มาใครไงเพราะว่าได้คุยกับออสไงช่วงโควิดใช่ป่ะล่ะอ่าแล้วว่าไงจะมากึมไหม ไม่มากึมเลย อ๋อไปฟังเพลงนี้ไหม ฟังเพลงไงไอเนี่ยแบนฟอ หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวข้าก็ใครนาก็เคย ร้องตาม
ไม่เป็น
ไม่เป็น
เพลงดังเลยตาย
เออ
ก็อะไรหาอะไร
ดังกว่า ดังน้อยโทรศัพท์มันหน่อย รู้ว่าไม่สนใจเลย
ปากดี
ก็ไป
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดให้ฟังเฉยๆไม่ได้ว่าต้องชาร์จแบตแบบเป็นหน้าสีว่า ได้เหลือขีดกว่าเลย ปากเด
หยุด ไป หยุด ไป
ไปหาบอลด้วยบอล
เออหาบอลดีกว่า
หาบอลบอล
ไปฮะ
หยุด ไป หยุด ไป หยุด ไป
อ่ะลองนี่
โอ้อากาศเทมันบันจา
ไอ้ออสกูหยุดเมื่อไหร่
พอแล้ว
แล้วลืมกันเลย ลืมไปเลยอ่ะ
จัดการนี่จัดการ
ฮะจัดการนี่เหรอ
จัดการนี่
ตบไหมหรือหรือจูบ
ไม่ได้จัดการเลย
เอาแบบไหนเอาจูบหรือเอาอะไร
ไม่ได้จัดการเลยจัดการ
จัดการยังไงอ่ะให้จัดการยังไง
กอดหรือจูบอ่ะกอดป่ะ
กอดหรือจูบ
กอดกอดไม่ได้ทะลึ่ง
ไม่ได้ยุง
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
โดนอะไร
ไม่อยู่
ยุงเนี่ย
รอจัดการนี่
การอะไรพวกกัน
เนี่ยแกจะจัดการ
แจ๊ดพวกเดียวกัน
เดียวกัน
พวกเพื่อนบอลเขาเป็นเพื่อนบอล
ไม่เอาจัดการเลย จัดการเลย
ได้ดิพอพวกเราพวกกัน
เราเพื่อนพวกกันลูก
อ๋อ
ครับ
จัดการเลย
เอ้ยเอ้า
นี่
ตกลงจัดการแจ๊ดหรือจัดการแจ๊ด
แกยังไง
แจ๊ด
ไม่ได้โอ้ย
เพื่อนเดียวกัน
ทำแต่ทำเองเลย
ยัง
ฮะ
ยัง
อ๋อยัง
เฮ้ยเอ็ง
ไม่เกี่ยวยัง
ไม่อ่ะ
ก็เล่นอยู่ด้วยกันอ๋อทำไมล่ะก็เล่นอยู่ด้วยกัน
เนี่ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
เนี่ยได้กับเมียกูกับเมียกู ชอบนะแดงแดงเนี่ย จะเล่นโทรศัพท์หรือยังไง
แจ้งมาแล้ว
ตอนนี้พี่แจงไปนอนที่บ้านด้วยได้ไหม
เออ เฮ้ย
ได้
อ้าว
แล้วเรานอนทำอะไรกัน
นอน
นอนอย่างเดียวเลยเหรอ
ได้
เรานิทาน
อ๋อแล้วนิทาน
จับมือไหม
จับ
กอดด้วยป่ะ
นอน
กอดด้วยกอดพี่แจงนะ
ครับ
แล้ว พี่แจ๊ดไปด้วยได้ไหมพี่แจ๊ดนอนข้างเอาทำไมอ่ะ
ไม่ได้
ก็ไปด้วยกันไงนอนกันสามคน
ไม่ ไม่
ออสกอดข้างพี่แจ๊ดกอดข้าง
ไม่ไม่
ยังไม่ได้เลยหึงแล้ว
ชอบไหมแบบเนี้ย
ได้
ไม่ได้ยิ้มยิ้มหวาน
มองไป
ไม่ใช่นะ
มองอะไรใช่
ถ้าไปอ่ะไปนอนด้วยได้ไหมก็
ไม่ได้
อ่ะถ้าไปนอนกับพี่แจงก็คือจะนอนกอดพี่แจงคนเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้
ได้
ว่าทางกับใครอ่ะ
ไม่รู้
อะไปไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
ก็นอนกอดอีกข้างไง
ไม่ได้
จับมือได้ไหม
ได้
กอดได้ไหม
จำมือได้
ได้
ได้ใช่ไหม
ได้
ไปเลยเชิญข้างบนตรงนู้นเลยหวัดดียังหวัดดีลุงศรียัง
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกสวัสดีลูก
ได้ใช่ไหม ไปกอดด้วยได้ใช่ไหม
ได้
มาเอาได้เหรอสรุปได้ใช่ไหมไปด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ กันเอ๊ะ เออ
ยิงเลยยิงยิง
ปัง
ยิงเยอะๆปังปังปังเลย
ปัง
พี่แจ๊คกลัวเสียง สวดมนต์เร็วสวดมนต์ให้ฟังเร็วนะโมตัสสะ
เนี่ยนะ
แจ๊ดกลัวแจ๊ดร้องไห้เลยแจ๊ดร้องไห้
สวดมนต์ไม่ได้ ถ้าสวดมนต์ไม่ได้เนี่ยกลัวของเข้า
แจ๊ดร้องไห้เลยสวดมนต์เลยแกล้งเลย
สวดมนต์เนี่ย แต่ลองสวดถ้าสวดเป็น
ดุเลย นะโมตัสสะภะคะวะโต
หยุด ไป
ออสเร็วแม่เร็วเร็วแจ๊ดเร็วแจ๊ดร้องไห้เลยนะ สวดเร็วงั้นแล้วแม่นี้มีบุญ
อย่าอย่า ยิ้มเนี่ย
ฮะ ยิ้มเหรอ นี่ แข็งแรงมากเลยเนี่ย
ยิงยิงยิง
แล้วสีจับอ้วนเบิร์นอะไรบ้างจะดูแลแต่กับข้าวดูแลเรื่องกลิ่นเกินอะไรด้วย
มีใครสวัสดีค่ะพี่ออสยังคนนี้สวยไหม สวยปะ
เด็กไปเด็กไป
แล้วคนนี้สวยไหม อ้าว แย่แล้ว
พ่อ
ครับ
ได้ดีจังพ่อ
ปากดีนะพ่อ
เกี่ยวอะไรพ่อไม่เกี่ยวเลย
ปากดีจะพ่อปากดีจะพ่อ
ถ้าที่ถ้าถือว่าได้ยี่สิบเอ็ดเนี่ย กำลังเปรียวเลยต้องเจอผู้หญิงอ่ะ
ว่าตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่
อ๋อสิบเท่าไหร่
สิบแปดสิบเจ็ดเจ็ด
เจ็ด
กำลังเป็นวัยรุ่นเลย
หากเธอไม่คิดถึงฉันทุกลมหายใจหากเธอไม่คิดถึงฉันทุกวันไม่เป็นไรแต่อยังน้อยๆต้องเจอกันวันเว้นวัน ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเอาไว้และโปรดกดไลค์ ตอนนี้